สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องทำได้ชัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ อุปกรณ์เนี่ยครับเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ แล้วก็ขวดตวงนะครับเป็นขวดขนาดไหนก็ได้นะครับ100 มิลลิลิตรนะครับ ที่เราต้องเอาไว้เติมเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้นะครับน้ำมัน นะครับน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ 4T ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ 4T แค่นั้นแหละครับก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำมันเลย นี่นะครับก่อนอื่นเราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนนะครับ ขันตรงนี้ออกเลยนะครับ โอเค นะครับ เราเทออกแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าเราเอาไว้ใช้นะครับเอาไว้หยอดโซ่ ครับ แล้วก็มาตวงนะครับ100 มิลลิลิตรนะครับ ขวดอะไรก็ได้นะครับ เราก็เติมเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ นี่ครับ เติมให้หมดนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด ฝานะครับ มาลองเช็คน้ำมันก่อนก็ได้นะครับ ครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่าจะไม่เห็นนะครับน้ำมันนะครับที่เราเติม100 มิลนะครับมันจะอยู่ประมาณปากนี้เลยนะครับเนี่ย ปากรูของเกลียวเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับเนี่ย เราก็ปิดได้เลยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคปิดแน่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปิดไม่แน่นนะครับตอนเราทำงานนะครับเราใช้งาน เดี๋ยวมันจะซึมออกมาเลอะแถวนี้ครับ แค่นี้ครับง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ที่รับชม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ